เราอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ FC เทียนนะทุกท่านทุกคนนะครับ
เข้าสู่ช่องกัปตันครับ
สวัสดีท่านนะครับเราอยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC ที่ท่านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ
มีแดดน้อยนะร้อนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้
อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับว่ามีใครมากันนะครับ
ต้องเอาโทรศัพท์เขาบ้างแล้ว เสียป้าหลายวัน
สวัสดีค่ะอุ้ยมีดอกไม้มาฝากด้วย
เอาหน่อไม้มา
ขอบคุณค่ะ
ฝาก
หน่อไม้มาฝากมาพร้อมแม่บ้าน
ได้ยินว่าอยากแกงหน่อไม้กัน
โอ้
สวัสดีครับ
เอา
อ้าว
ไทยบ้าน
ภาษาบอกบอกช่วยลุงทำบ้าน
อ้าวลูกสาวครับ
ฮะ
ลูกสาวครับ
ฮะลูกสวยลูกสาว
ไม่ ช่างพงไม่ได้ช่วยลุงทำรั้วบ้านบอก
เอ่อลุงพลบอกว่า เดี๋ยวลุงจะทำกับพี่ชัย แล้วก็บ่าวนุลุงพันเอง
อ๋อ
ให้ช่างพงมาดูแลทางนี้
ให้ลุงพลมาให้ช่างพงมาวิ่งแถวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ่อครับผม
ไม่ได้ประโยชน์ประดาอะไรเลย
ไม่ครับ
เอาแล้วช่างพง
สร้างว่างานหน้าก็มีเต็มอยู่
ครับ
ไม่ได้คนนางมาแต่แถวเนี่ย
ให้ช่างพงมาถ่ายคลิปรอลุงนะเออ
ลุงพล
เรียกมีง่าย
คนที่จะร่วมแค่ลุงพลนี่ฮะ
เอ อ
เดี๋ยว
ควบให้เนาะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ลุงพูดประชดช่างพงบอก
ชอบจะเป็นแน่นั่นนะ
ไม่ใช่ลุงพูดประชดช่างพง
ผมก็เลยทำตามคำ
คำขอร้องใช่ไหม
เอ่ออยู่ทางนี้เดี๋ยวให้มาต่อยช่วยก็ได้
โอ้
ก็เลยมา
ขอให้มาต่อยช่วยถ่ายคลิป
มาต่อยก็ช่วยถ่ายคลิปใช่ไหม
ครับ
สนุกสนาน FC ฮากัน
เมื่อคืนนี้ก็โอ้โหลุ้น
เสือกับภาษานะ
อืม
บ้านที่ลำบากที่สุดคือบ้านเอชิดมันสูง
เอาคุณรถยากเหรอ
สูงก็โม
อาชีพบ้านเหรอ
อืม
อาชีพก็มาแล้วบอก
สวัสดีจ้า
ขนาดเอาลงก็ยังติดสายไฟครับยังยกสูงเลย
มาถึงแต่เมื่อคืนครับประมาณหกทุ่มนะ
บ้านอาชีพมัน
เปิดที่แรกก็ตีสอง
สายไฟกับบ้านพี่ชัยคันไปใช่ไหม
ครับผม
จะได้แล้วใช่ไหม
ครับผม ยกขึ้น
ระหว่างทาง
อ๋อ
นี่ไม่ติดอะไรหรอก
สูงบ้านไม่ได้เหรอ
สูงเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ขนาดบ้านอันนี้ก็ต่างก็ยัง
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีใช่ไหม
ครับผม เมื่อคืนก็
บ้านจะหลายหลังหลายหลังแล้ว
ใกล้ใกล้จะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วครับ เกือบจะครบแล้ว
เหมือนเริ่มไม่เงียบแล้ว
เออเรา
จะได้คึกคืนกันแล้วทีนี้
พี่น้องเราไม่ต้องดูหน้าเนาะเราดูเบื้องหลังก็แล้วกัน
ดูข้างหลังนั่นแหละ
ครับดูเบื้องหลังนะฮะ
ไม่ต้องดูเบื้องหน้าหรอก
ไม่ต้องดูหน้าครับไม่ต้องดูหน้าป้าแตนนะครับพี่ซี
ขนาดขนาดของเรา
เดี๋ยวจะเห็นตาเขียวนะ
มันปิดปิดทองหลังผ้าแหละดูข้างหลังดีกว่าดูข้างหน้า
แมน นะพี่น้องก็อ่ะ
แน่
ผมจะเอารูปนี้ขึ้นหน้าปกเลยนะ
แน่ว่าวแล้วแห้งซูมเข้าไป
ปึ๊บ
เอาแล้วช่างพง
เอาแล
เจ้าไม่เห็น้เห็ด
แอบ
ว
เห็ดบอก
ถ่ายป้าแตน
เห็ดไม่ออกเหรอ
วันนี้ยังไม่ออกครับ
หน่อไม้นะครับมามาให้
ตลาดแต่
เราเรายัง
เนาะ
มีเห็ดยังเห็ดเดี๋ยวจะขายเนาะ
จะได้แกงหน่อไม้นะครับ
มีแล้วมันติด
เฮ็ดปวก
เห็ด
ฝนตก
หลายหลายๆไหม
เห็ดเห็ดปลวกที่กก
เลย
ที่กกอก
อกเยอะเลยเนาะ
ต้องสวนยางเหรอ
สุดยอดเลยแมน
สวนยางพี่ดอนเงี้ย
มันถึงจังหวะที่มันออกแล้วสวนยางมัน
หลังบ้าน น้องเมย์ใช่ไหม
สวนสวนตรงไม่ได้อยู่ก็ออกเยอะนะหมกสวนมะฮงอ่ะ
โอ้ โอ้ยเห็นพี่ดอนเก็บ
ได้เป็นกระมัง
อื
เห็ดปลวกสะออ
ครับเลย
มันออกทุก
นจนนะดู
ม
ปีนะ
คลิปเปิ่น
ใช่สวนยาง
โอ้
หลังบ้าน
เนาะ
อืม
สวนยาง
เห็ดเต็มเลย
เราอยากจะไปแล้วเจอแบบนี้เนาะ
ใช่
รับรองกรี๊ดลั่นป่า
แถวบ้านแถวบ้านเราคือว่าออกเนาะออกที่เดียว
ร้อนๆแบบนี้เห็ดน่าจะออกเนาะ
ภาษาแถวนั้นไม่มีเหรอคะ
บ่ได้ไปเลาะเบิ่งจักเทื่อ
อื
อืมมันออกก็มันฝนตกมาสองสามวันแล้วเนี่ย
ม
บ่ได้บ่ได้เมื่อหน้าเลยช่วงนี้
เดี๋ยวข้างทางจะขาย
อ๋อแสดงว่าป้าก็ไม่ได้เมื่อ
แต่มาถึงวันนี้ข้าวข้าวขึ้นสูงมากเลยเนาะ
กกอกสิ ค่ะ
สูงค่ะ มันท้องแล้วป้า
อ๋อมันม่านมันน่ะมันมันเจแล้ว
มันท้องแล้ว
ไปถอนหญ้า
มันท้องแล้วต้อง
เสือ
ไม่ได้
เอาน้ำออก
เสือเขาไปคุยบอกบอกต้นข้าวแล้วว่าเขา
แล้ว
นะ
ลงเก็บไม่ได้
เหรอ
ถอนหญ้าไม่ได้ เพราะว่าข้าวมันตั้งท้อง
อ๋อข้าวมันตั้งท้องใครเป็นพ่อมันนะ
เขากลัวมันกระเทือน
ยูทูบเบอร์เป็นพ่อมันอะ
เสือ
เขาไม่รับผิดชอบนะ
เสือเป็นพ่อ
เสือเขาไปไลฟ์คลิป
ไปทางใดล่ะ
เหรอ
พูดกับต้นข้าวแล้วตั้งแต่เขากลับมา
ปล่อยปล่อยเชื้อทุกกอเลยบ่ออกออกปอกพันธุ์ปันไม่ยังก่อออก
นะ พี่น้อง
ออกแม่แพ้ลูก
ป้าแปลงนี้สวยมากเลยนะ
ป้าถึงกับถามนะ
เนี่ย
สวยนะ
ใครเป็นพ่อมันนะ FC
แปลงแรกเนี่ยนะ เออ
น้ำน้ำบ่เข้า
แต่อย่า
แปลงแรกนี่เนาะ
งาม
อย่าเพิ่งใช่
ข้าวสูง
อะไร
เนาะ
สูงกว่าเลย
มันก็ไหลมานี่ไงต้อง
อืม
ป้าคะ
ถ้าต้าข้าวมันตั้งท้องแล้วต้องเอาน้ำออกนะ
วันนั้นคุณลุงมา
น้ำมันเยอะไปแล้ว
คุณลุงมาคุณลุงพูดถึงข้าวที่วางเยี่ยม
ไม่ มีข้าวออกก็ได้
หืม
เนาะพี่เฟื่องเนาะว่า เออทำไมลุงไม่บอกว่าพวกเราจะได้ไปหว่านให้
อืม
ปุ๋ย
อะไร
ป้าบ่
น่ะ
หว่านปุ๋
ได้ใส่ปุ๋ย
ใช่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ย อืม
ป้าบอกให้ซื้อให้ซื้อแต่วันนั้นก็ผัดไปผัดไปก็ไม่เป็นไรหรอกเกียดฟังลุง
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพวกเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ ก็เราลุงไม่ได้บอกเราก็ไม่กล้าไป
เนาะ
เออ แล้วก็ไปบอกให้แม่สาภาษาพาไปก็ได้
ไปเลยบอกให้ลุงไปใส่
พวกเรา
เออ
ขนปุ๋ยไปให้
เออ
บอกให้ลุงไปใส่ให้ลูกพาไปซื้อปุ๋ย
ไปหวาน
อืม
คนนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้
กัน
แต่ว่าลุงหักปุ๋ยไปปะลืม
อยู่กัน ตามนั่นล่ะ
อ่าป้าไปมาได้วานมาได้ก็บอก
ติ ก็เลยไป
ป้าบอกให้ไปหว่านปุ๋ยลุงบอกอยากให้ยูทูบเบอร์มีคลิปมาถ่ายให้ยูทูบเบอร์ถ่ายคลิปก็เลยไม่ใส่ปุ๋ยข้าว
เด้อนี่ค่ะ นี่ก็ยัง ฮะ
ฮะ
เออ นั่นแหละ ป้าก็เลยบอกอ่ะงั้นก็ไปให้ยูทูบเบอร์ถ่ายแล้วไม่ต้องใส่ปุ๋ยข้าว ก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อืม
แกถึงจะเอาไปได้คลิป
เบิดเวลาแล้ว เบิดเวลาใส่แล้ว
อยู่
อ้าว
บัดนี้
นี่กัน
แม่นบอก
อยู่นี่ก็พากันเบิ่งเอาเพราะว่าสุดท้าย
ก็มันท้องแล้วเนาะมัน
หมดเวลาใส่
ก็กินข้าวนี่ละ
ท้องแล้วอืม
แล้วปุ๋ยข้าวนั้นเป็นข้าวดอมีแต่มันสิได้เกี่ยวหั่นแหละ
จะใช่
มันสิได้เกี่ยวแล้ว
อื
ข้าว
มันออก
ม
ดอมออก
เบิดแล้ว
ค่ะ
ไปไปเบิ่งเขาอยู่ดำนั่นแหละก็แล้วเลยอะโลดแต่ว่าคันมันมันสิได้เกี่ยวหรอบ่ป้า
แล้ว
อืมบอกตั้งแต่ช่วงพูดแล้วตั้งแต่มีน้ำแล้ว
ขั้นบอกลุง
อืม
บอกละขั้นแขว
ครับใส่ต้องใส่แต่ช่วงนั้นล่ะ
หมดละขั้นเขียวก็ไม่ต้องบอก
ช่วงข้าวตั้งท้องก็ใส่บำรุงเมล็ด
บ่ได้มันถอกแล้วมันเม็ดข้าวแตก
อันนี้ก็มาเนี่ยคำคำเลยมากเลยมาคำคำเลยมันว่า
ข้าวดอใส่ไม่ได้แล้วมัน
จ้ะ
เบิดแล้ว
ปิดเดี๋ยวนี่
มันผ้ากันเราเล็กตาแดงมันบอกว่ามีเวนตา
ต้องได้
ตาไปแล้วไปนะ
เพิ่ม
อืม
อ่าเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยอันนี้ดามันแต่เกิดมันดักเลยหวานรอบเดียว
เรียกว่าน้ำน้ำมันดีนะคะแล้วเขาใส่ปุ๋ยเธอเดียวนึงก็งามเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดเฮ็ดขนาดตอนมาเขาไม่ได้เตรียมดินเตรียมยางสั่งมาถึงเขา
เลง
ตีสยาเลยดำเลยเห็นไหมเป็นยังถือว่างามเลย
ค่ะ
ถือว่างาม
โอ้ยแห้งบ่ได้ปั้นซ้ำให้นี่รถติดแล้วเลยพากันดำเลย
งาม
โอ้มือแรกเราเอาไปได้อยู่เลย
เออ
สังเกตได้ไฮใดเดี๋ยวถ้าวานปุ๋ยดีมันเขียวงามนี่ไฮหนึ่งบ่
พวกพี่เลยอยู่ดำ
ไฟเขียวมันเลย
ไปนู่น
เห็นเจ้าของเก่าเขามาบอกว่า
อืม
ไอ้ถึงเวลาเกี่ยวข้าวน้ำก็ไม่หมดเพิ่นบอก
บ่หมด
บ่เบิดดอก
เขาปล่อยน้ำลงมา
จริงเหรอ
น้ำมันมีตลอด
ไม่ตลอด
เขาปล่อยน้ำลงมามั้งนาบน
มันต้องเป็น
ใช่
เต็งไปสายแล้วนี่สะก็ล่นอยู่
บ่ดอกมันถือว่ามันถ้ามันแห้งถ้ามันทนายเกี่ยวกันนี่เป็นกี่ตมอะนะมันถึงกับบ่มันถึงกับมีน้ำลายเนาะ
น้ำยังไหลอยู่เด้
ไปเป็นของซื้อได้นะ
มาหอดน้ำเกียวเกียว
ไม่มีเลย
พากันมาตกใจเกียวบัด
นึกว่าอะไร
เฮ้ยว่ะเราก็จะไปตามนะเมื่อกี้
ไม่ได้มันเฮ้ยยังวะก้อนเมฆไม่มีเลยสัตว์แล้ว
ที่อะไร
เฮ้ยก้อนเมฆไม่มีเลย อยู่จะมาโดนเพิ่งจะมาตกใจ
ว่าข้าสิบอกว่าเฮ้ยยัง
ไม่ป้า
ถ้ามีกระท่วง
ตกใจไหม
เขาจะได้แปดนาทีแล้วเขาเริ่มถอย
ขั้นฝนตกก็เฮ้ยก้อนเมฆเยอะจังเลยดำมืดมาเลยเหรอ
เฮ้ยเมฆอยู่ตรงนี้
นี่ไงเมฆอะเฮ้ยเมฆอยู่นี่
เออ
นี่ไงเมฆนะ
รับมุกซาโพด
โอ้ย
โอ้ยฮ้อน
สมัยไม่ได้นะเอาเรื่องนี้
นี่แม่มาคุยแตรคุยตรอเวียนเรื่องเรื่องเรื่อง
นี่
นี่มาคุยแตร
เฮ้ยไพ่เฮ้ยมาเลย
มาจากไหนมาจากไหนเฮือนเรา
เจ้าไปสิรับตัวเขาพาป้าแตนยางมา
กดไลค์กดแชร์กดใครกดเงินนะครับ.